สวัสดีค่ะ ลูกค้าวันนี้นะคะเรามาเอาสินค้าชิ้นใหม่ของร้าน Kids Castle ของเรานะคะ อันนี้เป็นเป็ดน้อยนะคะ เป็ดเหลืองน่ารักมากจริงๆ ตัวนี้นะคะมีเสียงเพลงน่ารักแล้วก็ดุกดิกดุกดิกนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ลูกค้าดูนะคะ นี่มีเสียงมีไฟนะคะ เดินได้ขยับได้น่ารักจริงๆนะคะ ตัวนี้น้องๆต้องเพลินเล่นเพลินแน่นอนนะคะ ลูกๆน้องๆนะคะ อันนี้ตัวนี้นำเสนอเลยนะคะ น่ารักมากสินค้าตัวนี้ของทางร้าน Kids Castle ของเรานะคะ ส่งออกทุกวันนะคะ เป็นสินค้าอีกชิ้นหนึ่งที่ขายดีนะคะ น่ารักจริงๆนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะนำเสนอเลยนะคะ น้องๆ น้องๆเล่นสนุกสนานแน่นอนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ